สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมิเอะชาแนลยูฮู วันนี้เรามาอยู่ที่ร้านอาหารหรือเปล่า โอ้โห อะไรเนี่ย ทาง โอ้แม่เจ้า อะไรอีกเนี่ย ทุกคนจะให้ฉันเข้าไปในนี้ไม่จริง โอ้ my god ดูทาง เอื้อ โอ้ย มันแต่เป็นจันได้ไง เครื่องกระตุกแป๊บนึง โอเคนะคะกว่าจะรอดนะคะ โอ๊ะ ปึ๊บ เอ้า อะไรอ่ะ นี่มันเป็นโรงเนื้อ เราห้ามลงไปข้างล่างนะ เพราะว่าเราจะโดนสนิมกินนะคะ อะไรเนี่ย โอ้ โอ้ให้เราเลือกอันที่ถูกต้องเหรอ อันตรงกลางเหมือนเดิมนั่นแหละ เอา โดนทอดจบเลย อือหือ อะไรเนี่ย เลือกให้ถูกเด้อ ตรงกลางเหมือนเดิมอ่ะ โอเค ไม่รู้เขาให้ส่วนหรือเปล่า ไอติม ไอศครีม ว้าว ไอศครีมโคนนะคะ ว้าว รอดมาได้ เย้ อะไรกันเนี่ย น้ำมันหกเต็มเลยนะทุกคนตั้งแต่เรามา โอ้ my god นี่มันอะไรกันเนี่ย เฮ้ย มีเลเซอร์ด้วยนะทุกคน เราจะกระโดดเป็นทางตรงนะคะ อะไรอ่ะ มีอะไร โอ้กาแฟ จบ เรียบร้อยเลยฮะ เรารอดมาได้นะคะแต่ว่ายังไง แล้วก็ต้องเอากล่อง มาใส่ โอเค ไปเลยจ้ายาวๆโอ้ เฮ้ย เฟรนช์ฟรายโอ้ my god น่ากินมากแต่ว่าเรามาหนีเราไม่ได้มากิน ฮะโอ้โหห้องน้ำอะไรนี่ อุ้ย อุ้ยส้วมเหม็นว้ายไม่ฉันจะเข้าไปอยู่ในส้วมอีกแล้ว โอ้โห ฉันมาทำอะไรที่นี่ ไม่จริง ฉันไม่อยากอยู่ในนี้ อะไรกันเนี่ย ยาวมากเลยทุกคนเป็นทอดๆ โอเค โอ้โห งงยิ่งกว่าอะไรดี ถึงแล้วใช่ไหม โอเครู้เลย โอ้โห อะไรเนี่ย มันงงมากเลยนะคะทุกคน ทางตันเหรอ มันสามารถดูได้ไหมว่าทางออกอยู่ตรงไหน เอ้า เพราะเราคิดว่าเรากลับมาที่เดิมนะคะแต่ที่ไหนได้โอเคเราผ่านแล้วแหละ ทางนี้โอ้โหเราอย่าโดน ไม่ยอมหรอกนะ ฉันจะไม่มีวันตายโอเค รอดแล้วนะจ๊ะ โอเค เรียบร้อย อะไรเนี่ย นี่เราก็ต้องหลบปึ๊บ เกือบ เอ้า กระโดดทำไม <coughs> เอ้า อีหยังนะ โอเค ผ่านแล้วจ้า อุ้ย ขึ้นมาข้างบนแล้ว เดียงเลย <coughs> เราไม่อยากเดี้ยงเลยนะ เพราะว่าเวลาเดี้ยงแล้วมันรอเวลานานมากกว่าเราจะเกิดใหม่อีกทีนั่น อีกแหละ เอ้า เมื่อกี้จังหวะที่เราตายเรามาตายตรงจุดเซฟพอดีแล้วเราก็เกิดใหม่ ใน นี้เลย คดเคี้ยวมากเลยทุกคน โอเค ต้องทำไงล่ะ คืออะไรอ๋อ แล้วเข้าไปนี้ แล้วมันไม่บอกตั้งแต่แรกล่ะ ยังมีอีกอ๋อ ว้าย เซียนหลบ ฮ่าฮ่าฮ่า มันอะไร โอเคถึงด่านกระโดดแล้ว ฮึบ ครับ ฮึบ โอเค มองลักเราทำไม ดูลาดราวก่อนไงว่ามันมีอะไรเกิดขึ้น ว้าว อะไรกันเนี่ย เรามาอยู่ข้างนอกแล้ว ทำอะไรกับประตูนี้ได้บ้างล่ะ เอ๊ะ สังเกตเห็นเสาไฟนี้ปีนได้ <laughs> ลองปีนดูโอเคกระแสไฟฟ้านี่มันแรง แต่มันก็ สู้ความฮอตไม่ได้หรอก มันน่ามาก <laughs> เย้ อาจจะ วิ่ถึงแล้ว เย้ ผ่านแล้วนะทุกคนจู้ <coughs> อาจจะมีผิดพลาดทางเทคนิคหน่อยนะคะ เพราะว่าเรา งงงวยกับแมปเพราะว่าเราไม่ได้เล่น เราไม่เคยเล่นเลยนะคะทุกคน โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ยูฮู
ไปแล้ว ไปแล้วเด้อ